เสร็จแล้วนะคะ ขนมครกของ Annie นะคะ อันนี้ไส้ข้าวโพดแล้วก็ไส้ผักชีนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ Annie นะคะครอบครัวอยากทานขนมครกค่ะดูในรายการทีวีแล้วก็ในหนังเห็นเขากินขนมครกแล้วเยิ้มๆเนาะหอมกะทิเนาะแล้วก็ดูแบบ เห็นแล้วอยากทานจังเลยอะแต่ว่าไม่มีขายในฝรั่งเศสก็ต้องทำเองใช่ไหมทุกอย่างต้องทำเองก็เลยโอเคลงมือทำละกันดูส่วนใน YouTube ก็จะมีดังนี้นะคะอันแรกเลยนะคะตัวส่วนของขนมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าอันนี้เอาตัดส่วนมาจากสูตรเต็มนะคะเพราะว่าทำกินกันแม่ลูก2คนเอาแค่นี้ละกันมีแป้งข้าวเจ้าใช้55กรัมนะคะแป้งสาลีนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะแป้งสาลี1ช้อนโต๊ะ ข้าวสวยอันใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายอันใช้25กรัมนะคะแล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชากะทิอันใช้แค่150มิลนะคะอันนี้คือส่วนตัวขนมส่วนตัวการหยอดนะคะหยอดหน้าขนมครกก็จะมีตัวนี้ค่ะแป้งสาลีนะคะอันใช้จำนวน15กรัมค่ะแล้วก็กะทิจำนวน75มิลนะคะน้ำตาลทรายใช้แค่15กรัมนะคะแล้วก็ตัวเกลือครึ่งช้อนชาค่ะตกแต่งด้วยนี่ค่ะคุณหาซื้อมาค่ะข้าวโพดแล้วก็ต้นหอมนะคะเดี๋ยวจะทำขนมครกในกระทะเชฟรอนทานเองค่ะอยากทานก็ต้องลงมือเองนะคะโอเคค่ะไปชมกันเลยค่ะว่าจะสำเร็จหรือไม่นะคะโอเคค่ะ
นะคะมาดูส่วนของการทำตัว ขนมครกก่อนนะคะก็จะต้องใส่ทั้งหมดลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลีแล้วก็ แป้งข้าวเจ้าข้าวสวยนะคะแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำกะทิจะนำไป เนี่ยค่ะไปปั่นก่อนนะคะในรอบแรกนะคะ แล้วนะคะได้ในส่วนของตัวการทำขนมครกนะคะในชั้นขั้นต้นนะคะขั้นต้น เทใส่ภาชนะก่อนนะคะ ที่สองนะคะก็จะเป็นตัวส่วนของราดหน้าขนมครกนะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำกะทินะคะส่วนที่เหลือค่ะ ลงไปนะคะตัวส่วนกะทินี่แอนใช้หัวกะทินะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใช้ทิชชู่ซับนะคะให้ทั่วกระทะนะคะ ได้มาแล้วสองส่วนอันนี้คือตัวทำขนมครกนะคะตัวส่วนขนมอันนี้คือส่วนราดหน้านะคะราดหน้าของตัวขนมครกนะคะ โอเคค่ะ ทำการหยอดตัว ขนมครกลงไปนะในกระทะ ใช้ช้อนเกลี่ยให้มันบางๆนะคะ ต่อด้วยน้ำกะทินะคะ ส่วนของการหยอดด้าน ตามหลังนะคะก็คือเขาเรียกว่าหยอดน้ำกะทิหัวนะคะ ลงในตัวขนมครกที่เราได้ทำตัวเนื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มาจากสูตรของ <laughs> คนใน YouTube นะคะหลังจากทำเนื้อขนมครกเสร็จก็ให้ใส่ในส่วนของที่สองนะคะ ตัวหน้า ขนมครกนะคะ ลองทำดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าออกมาน่าจะอร่อยนะคะ แล้วก็หยอดเขาบอกให้หยอดลงไปนะคะข้าวโพด มีวัตถุดิบก็คือข้าวโพด ก็จะหยอดข้าวโพดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ ต้นหอม แค่นี้ก่อน เขาบอกว่าให้เอาฝาปิดนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีนะคะ เดี๋ยวประมาณนี้แอนจะใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้มีฝาปิดของกระทะนะคะ จะใช้กระทะอีกใบหนึ่งนะคะ มาปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอสุกนะคะ โอเคค่ะ แล้วมาดูกันค่ะเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูด้านหลังเลยนะคะ ว่าสุกหรือยังนะคะ สุกแล้วเราทำการม้วนนะคะ เราทำการม้วนตัวขนมครกนะคะ มือเดียวค่ะลำบากเขาบอกว่าให้ใช้ตะเกียบนะคะ ในการ จับสองข้างนี้นะคะ แล้วก็ทำการม้วนนะคะ ถ่ายทำอยู่มือเดียวมันม้วนไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วแล้วกันนะคะ เห็นไหมโอ้ร้อนๆน่าทานเลยเห็นไหม เยิ้มๆ ทำการม้วนนะคะทำการม้วน ม้วนไม่ได้ค่ะ ใช้มือเดียวนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมครกของ Annie นะคะ ใส่ไส้ข้าวโพดและต้นหอมนะคะ นี่ ถึงจะ จัดตกแต่งไม่กลมสวยนะคะ แต่มันก็น่าทานใช่ไหมคะ เรารับประกันความอร่อยค่ะ เราเน้นเรื่องทานนะคะ รูปทรงไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มีทานก็เพียงพอแล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ โอข้าวอาเบียงตู
จะลองทดสอบดูนะคะ ใช้ได้นะคะ ขนมครกทดแทนอาหารที่เราหาไม่ได้ในฝรั่งเศสนะคะ เจ๊บอง